จะมีการแบ่งหน้าที่
อะไรนะ
วันนี้สำหรับกระทรวงมหาดไทยจะมีการแบ่งหน้าที่ของกันเลยไหมคะ
รอ ให้ รัฐบาลปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่ซึ่งก็อีก2 วันเอง เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะแถลงนโยบายได้นัดกันกับทาง รัฐสภาแล้วว่า วันที่ 12 และ 13 กันยายนใช่ไหมครับ เดี๋ยวพอ เรียบร้อยเสร็จแถลงนโยบายเรียบร้อยเสร็จก็จะ แบ่งหน้าที่ให้กับท่านรัฐมนตรี ทั้ง3ท่านครับ
มีในใจยังครับว่าจะแบ่งใคร
จริงๆอย่าไปบอกว่าแบ่งเลยเราทำงานด้วยกันอย่างสไตล์การทำงานของผมนี่ทุกคน ช่วยกันดูแลให้หมดนะครับเพียงแต่ว่า
อ่ะ
งานที่จะผ่านมาจากแต่ละกรมแต่ละหน่วยงานก็จะได้มอบให้ท่าน
ครับ
รัฐมนตรีช่วยแต่ละท่านได้ช่วยกลั่นกรองแต่ว่าถ้าท่านรัฐมนตรีช่วย
ครับ ครับ
แต่ละท่านวันนี้เนี่ย มีพื้นที่
อ่า
นะครับมี เป็นทุกท่านก็เป็น เรียกว่า เป็นผู้แทนราษฎรด้วยเป็นสสด้วยนะอย่างท่าน ซาบิดาเนี่ย ท่านก็ถือว่าช่วย ทำงานด้านการเมืองให้กับพรรค ภูมิใจไทยมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าจะไปบอกว่าแบ่งแล้วเป๊ะแล้วดูกันตรงนั้นเลยใช่ไหม ปัญหามันมีอยู่ทุกหน่วยงานเราก็ต้องช่วยกันประสานงานช่วยกันดูแล ทำงานให้กับกระทรวงมหาดไทย
ครับ คุณซาบิดานี่จะให้ดูเรื่องเกี่ยวกับปราบผู้มีอิทธิพลมาเฟียต่อคุณชาดานะครับ
แล้วอย่างนี้จะบอกวันนี้ที่ จะต้องไปนั่งพิมพ์คำสั่งทำไมเรา ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวดูทุก ปรับไม่มากหรอกครับนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะของผมนี่
อืม
บางทีผมวานท่านทรงศักดิ์ไปดูงาน ใน ภาคอีสานตอนเหนือใช่ไหมที่มันเกี่ยวข้องกับทุกกรมที่เกี่ยวข้องกับที่กระทรวงมหาดไทยดูแลอยู่ อย่างแน่นอนเลยอ่ะอย่างกรุงเทพมหานครก็ต้องให้ท่าน ธีรรัตน์ได้ดูเพราะท่านเป็นสสกรุงเทพมหานคร งานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการไฟฟ้านครหลวง หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับกรมการปกครองกรมท้องถิ่นอะไรที่มีส่วนต้องสนับสนุนกรุงเทพมหานครผมก็ต้องไหว้วาน ท่านธีรรัตน์ ให้ไปดูแล
ครับผม
แต่ถ้าเกิดบอกปรับไม่มากเนี่ยแสดงว่าคุณสบิดาก็น่าจะมาดูแทนพ่อเป็นหลักใช่ไหม
ก็เดี๋ยว ดูนโยบายฟังนโยบายของท่านนายกก่อนแล้วก็ มีอยู่แค่6กรมเองนะครับ การแบ่งงานอย่างที่ผมเรียนนะครับ แบ่งงานยังไงก็ต้องช่วยกันดูแลกันทุกกรมอยู่แล้วนะครับ
ที่ผ่านมาค่ะคุณชาดามักจะได้ดูแลปัญหาที่เกี่ยวกับที่มันรุนแรงอะค่ะหลังจากนี้เนี่ย
เราดูข้างหลังสิ ผมว่าน่ากลัวกว่าคุณชาดาอีก
อืม
แสดงว่าการเป็นแบบผู้หญิงอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเรื่องของการไปดูพวกที่แบบผู้มีอิทธิพลอะไรต่างๆใช่ไหม
ผมว่า ตอนนี้ผู้มีอิทธิพลนะ สำหรับผมก็รัฐมนตรีช่วย2คนนี่แหละนะครับ
รัฐมนตรีขาถ้าจะให้คำนิยามของยุคมหาดไทยตอนนี้คือใช้ว่าอะไร
คือ ผมว่าเป็นจุดแข็งของกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ ในยุคนี้เนี่ยเป็นรัฐมนตรีที่ อย่างที่ผมเรียนครับผ่านศึกสงครามทางด้านการเมืองมาแล้วทั้งนั้นเลยมีความเข้าใจมีความทุ่มเท มีความตั้งใจที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนแล้วก็ชาติบ้านเมืองนะครับทุกคนมีการศึกษาที่เพียบพร้อมมีประสบการณ์ที่เพียบพร้อม นะครับแล้วก็ยังมี คนที่มีประสบการณ์ต่างๆช่วยกัน แนะนำนะครับอย่างท่านซาบิดาท่านก็เรียกผมอาทุกคำพอเรียกอาปุ๊บมันก็จบแล้วล่ะนะครับมันก็ต้องมีอะไรก็ต้องไหว้วานต้องแนะนำนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นการทำงานที่มีความคล่องตัวมีความซอฟต์นะครับ แล้วก็แต่ว่ามีพลัง นะครับเพราะฉะนั้น ผมดีใจนะ ผมเป็นเกียรติที่ได้ มี รัฐมนตรีช่วยทั้ง3ท่านแล้วก็2ท่านเป็นสุภาพสตรีเนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยเกิดบ่อยนัก ในกระทรวงมหาดไทยนะครับผมเชื่อว่าข้าราชการทุกคนก็พร้อมที่จะให้ ความร่วมมือในการทำงานเป็นอย่างดี
ในจากไหน
ก็ เดี๋ยว เราดูอยู่ใน การแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็เราก็ได้ขอให้ท่านได้ช่วยพิจารณาในเรื่องของการ ตรา กฎหมายเป็นพระราชบัญญัติควบคุมการใช้กัญชาเพื่อการแพทย์โดยเคร่งครัด
แสดงว่าเห็นพ้องจากพรรคที่เห็นแย้งก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม
คือ เรื่องนี้ ทางท่านอดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินท่านได้ ให้ ก่อนที่ท่านจะพ้นตำแหน่งไปท่านก็ได้ มีการหารือร่วมกัน กับทาง กระทรวงสาธารณสุขแล้ว แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับก็ เอาเป็นว่า สรุปออกมาก็คือ จะมีการออก กฎหมายควบคุมกัญชาเพื่อให้ มีความชัดเจนเลยว่าการใช้เนี่ยต้องอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการแพทย์สุขภาพ
เห็นล่าสุดในนโยบายรัฐบาลนะคะมีเรื่องของ Entertainment Complex ด้วย ทางพรรคภูมิใจไทยจะแสดงจุดยืนเรื่องนี้ยังไง
ก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับ กฎหมาย เรื่อง Entertainment Complex เนี่ยถ้ามันก็จะต้องมีการแก้ไข ถามว่าเห็นด้วยไหมที่พรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยไหมที่จะต้องมีเห็นด้วยอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ชักจูงนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็มีสร้างรายได้สร้างงานที่สำคัญที่สุดสร้างงาน นะครับแล้วเราก็ต้องมาดูว่าทำยังไงให้คนไทยได้ประโยชน์สูงสุดการจ้างงานการ มีอุตสาหกรรม สนับสนุนการสร้างรายได้ต่างๆที่ใช้ คนไทยใช้ผลิตภัณฑ์ของคนไทยให้มากที่สุดนะครับเราก็ต้องมานั่งปรับในเรื่องของโซนนิ่งยังอีกเยอะ นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังติดปัญหาเรื่องโซนนิ่งอยู่นั้นถ้าเปลี่ยนเป็น Entertainment Complex เมื่อไหร่เราก็ต้องมาแก้ไขปัญหาเรื่องโซนนิ่ง ส่วนจะแก้ยังไงนั้นก็ต้องหารือกัน
ภูมิใจไทยวันนี้แปลว่าก็ยอมลดลงหน่อยหน่อยเลยไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นว่าเหมือนค้านอะไรเงี้ยไม่เอา
ไม่ได้ค้าน
ไม่เอา
เนี่ยผู้สื่อข่าวไม่เอาเลยที่ไหนล่ะ ใช่ไหม ก็ บอกว่า ต้องดูว่าถ้าคนไทยได้ประโยชน์ ใช่ไหมครับ ประเทศไทยได้ประโยชน์ มีการ พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่าเศรษฐกิจจะเติบโตขึ้น คนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น มีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นนะนั่นต้องเน้นไปที่พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็มานั่งปรับให้ คือ Entertainment Complex อย่าเพิ่งไปนึกถึง บ่อนถึงคาสิโนถูกกฎหมาย อย่างเดียวคำว่า Entertainment Complex มันก็คือทุกคนมามีห้างสรรพสินค้ามีศูนย์อาหารมีสวนสนุกมี คอนเสิร์ตฮอลล์มีอะไรต่างๆมากมายมีโชว์นะครับซึ่งก็จะเป็นที่ดึงดูดของ ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าเป็นไปได้แล้วเราก็ไป กระจายอย่าไป fix ไปตรงไหนตรงไหนกระจายให้ไปอยู่ใน พื้นที่ที่โอ้โหถ้าไปแล้วมันจะพลิกฟื้นพื้นที่นั้นให้จากที่ ไม่มีการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจก็ให้เป็นพื้นที่ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่นั้นมันก็จะเป็นประโยชน์ โดยรวมครับ
คือวันนี้ถ้าเงื่อนไขเหมาะสมภูมิใจไทยก็สนับสนุนใช่ไหมครับ
การมาร่วมรัฐบาล นี่เป็นพรรคร่วมนะเป็นรัฐบาลที่มี พรรคร่วมรัฐบาลอยู่ตั้ง 5-6 พรรคเนี่ย โดย กติกามารยาทมันก็ต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ถ้าเราไม่สนับสนุน เดี๋ยวพอถึงตานโยบายเราฝั่งนู้นไม่สนับสนุนแล้วประชาชนได้อะไรประเทศได้อะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องสนับสนุนให้มีการขับเคลื่อนแต่ทุกอย่างต้องถูกต้องตามทำนองคองธรรมไม่ผิดศีลธรรมนะครับเกิดประโยชน์ อย่างชัดเจนต่อส่วนรวม ถามกี่ทีก็ตอบอย่างเงี้ยนะ
หัวหน้าเข้ากระทรวงวันแรกมีดูฤกษ์งามยามดี
ถามรัฐมนตรีช่วยบ้าง
ดูฤกษ์งามอะไรบ้างไหมครับวันนี้เข้ากระทรวงวันแรกอย่างนี้
ผมว่าชีวิตพวกเราเลิกสะดวก ได้ตื่นมาตอนเช้า เข้าห้องน้ำไม่เตะโต๊ะไม่เตะขาโต๊ะถือว่าสะดวกแล้วก็มาถึง ขับรถมาถึงกระทรวงมหาดไทยรถไม่ชน นะลงมา จัดการทุกอย่างได้ตามกำหนดการก็ถือว่านี่เป็นเรื่องที่ดีเรื่องเราเอาใจมาทำงานนะครับเราทำแต่ตั้งใจทำแต่สิ่งที่มัน เรามั่นใจว่าเราจะทำความดีแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม ตอนนี้เป็นต้นไปแล้วเกิดเลิกบอกอีก3 วันค่อยทำนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
คุณอนุทินครับคุณอุ๊งอิ๊งเองก็ถูกหักล้อมเยอะคิดว่ารัฐบาลนี้จะสามารถฝ่าฟันอยู่จนครบ3 ปีได้ไหมครับ ที่เหลืออยู่อะครับ
ถ้าเรา เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันแล้วก็มั่นใจครับท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารท่าน พูดกับผมเสมอว่า เรามาทำสิ่งที่ดีให้กับ บ้านเมืองนะ ช่วยกันทำผมก็มั่นใจว่าจะอยู่ครบเทอมครับ
ขอบคุณครับ
ถามช่วยไหม
คุณอนุทินคะแล้วยุคนี้จะเรียกมหาดไทยทีมนี้ว่าอะไรดีคะยุคนี้จะเรียกชื่อว่าอะไรดีชื่อทีมว่าอะไรดี
เดี๋ยวขอคิดนิดนึง
ทีม
สิงห์สองสิงห์ อะไรนะสิงห์สองคู่อยู่ใน กระทรวงมหาดไทยร่วมกันได้
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ